ในเกมหาเงิน นี่นะ ก็ไม่มีใครสู้ได้นะครับ ก็มาดิครับ ถึงด่านบอส เฮ้ยเลยใจหนึ่งครับท่านผู้ชม แตกไปแล้วครับ มีขั้นรายการ มาสร้างสั่ง มาเป็น นางบอสครับ ไกลครับ โหลดได้ที่เมสโตนนะครับ โอ้ผมแพ้ครับท่านผู้ชม
เรื่องเล่าอาจารย์เต้ พิมพ์ให้เบิ่งนะ พิมพ์ให้เบิ่ง พิมพ์ข่อยฟังเรื่องเล่าอาจารย์เต้ ณ วัดป่าแห่งหนึ่ง
ครับมาเริ่มกันใหม่นะครับ
มีเด็กวัดชื่อ นายประจิน แถมะ วัดแห่งนั้น
โอ้ ถึงด่านบอสแล้วครับแวมไพร์ครับแทงมันเลยแทงเข้าหัวมันเลย
วัดแห่งนั้นมี
แทงเข้าหูมันแทงเข้าไป
ผีกองกอย
ไม่มีใครทำอะไรผมได้หรอกปั้มโอ้โหไม่น่าเชื่อ โอ้โหอีกแล้ว ผมจะรักษาใจเดียวไว้ได้ไหม มาดูกัน
ได้จักบาทแล้วเดี๋ยวนี้ สามร้อยไป
ได้แล้วสามร้อย
อ๋อถอนถอนถอน ถอนเร็ว
ครับนี่ผมเก็บได้จากสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ หาโหลดได้
ถอนเลยบ่
หาโหลดได้ตามเมสโตนนะครับ
ฮะ
โหลดได้ตามเมสโตนนะครับ
นี่หยัง มีเลขบัญชีไป
ยังครับ
ไปกินเล่นถอนบ่ได้ดอกเขาห้ามเด็กน้อยเล่น แม่นบ่
ใส่เลขบัญชีไอ้เต้ตัว
เลขบัญชีไม่ตรง เขาย้านมันบ่ได้
มันอะไรเนี่ย ไฟ ผู้ป่วย อย่าไปหาโหลดนะครับ มันขี้ตัวเฮานะครับ อันนี้นะ โอ้ครับ ได้อีโต้ครับ ผมจะตายไปนะครับ ผมยอมตายก่อนครับเป็นยังไง โอ้โห ผมชนะเฉย ผมยอมตายก่อน ผมยอมตายก่อนนะครับ ผมยอมตายก่อน มันอย่าโฆษณานะเฮ้ย เห็นไหมผมบอกแล้ว โอ้ โอ้ เรื่องเล่าจากอาจารย์ยอด
อาจารย์เต้
ครับ นี่คือการตั้งค่าของมัน บ้านอันนี้หมุนข้างหนึ่ง มันเป็นอย่างนั้นนะครับ หมุนไปครับ
มันจะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาเปิด เปิดเทอมฟรี
ผมได้พันเดียวครับ มาดูอันใหม่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของอันนี้ครับ เป็นลูกหมุนนะครับ อันนี้เป็นการถอนนะครับ ถอนได้หกสิบบาท หกร้อย
ต้องยืม ต้องยืม